สื่อเบียร์เผย
เตอร์สิทธิ์พร้อมกลับมาทำงานแล้ว
มีรายงานว่าเอดิตเตอร์พร้อมที่จะกลับมารับหน้าที่ผู้จัดการทีมหลังจากที่มีข่าวลือล่าสุดเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
พร้อม หลัง
เวสต์แฮม และเอซีมิลาน อดีตกุนซือโบรุสเซดอร์ทมุนด์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสร
ในพรีเมียร์ลีก
นับตั้งแต่ออกจากตำแหน่งกุนซือชาวเยอรมันรายนี้คงได้รับการยกย่องผลงานของเขาในบ้านเกิดและเป็นที่รู้กันดีว่าเขาเป็นที่ชื่นชมของยูไนเต็ดอนาคตของเตอร์ซิยังไม่แน่นอนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังวางแผนอย่างจริงจังการกลับมาทำงานอีกครั้งตามรายงานล่าสุดของสกายเยอรมนีระบุว่าตอนนี้เตอร์ซิพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่หลังเดินทางไปดูเกมต่างๆมากมายทั้งในอังกฤษและอิตาลีรายงานยังระบุเสริมว่าเตอร์ซิเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทั้ง
ยัง จาก เกิด เขา เขา ใน ที่
AC มิลานและเวสต์แฮมซึ่งทั้งสองต่างก็มีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้และอาจตัดสินใจเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมในเร็วๆนี้
อิริกเทนฮาก
เรียกโคเน่
ซ้อมชุดใหญ่
ก่อนดวลเฟเนปาเช่
เด็ก
มันมีของ
อิริกเทนฮาก
เรียกเซคูโคเน่กองกลางดาวรุ่งลงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วทั้งนี้ปีศาจแดงเตรียมเดินทางไปตุรกีเจอกับทีมของโฮเซ่มูรินโญ่คืนวันพฤหัสบดีนี้ก่อนเกมเอริกเทนฮากทำเซอร์ไพรส์เรียกโคเน่จากทีมเยาวชนมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แม้ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่โคเน่หมดสิทธิ์ลงเตะถ้วยนี้เนื่องจากสโมสรได้ส่งรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขันอย่างไรก็ตามดาวเตะวัย
ลง ทั้ง เตรียม เพื่อ โก คืน และ ทำ ใหญ่ แต่ จะ เนื่อง ไม่ได้ เข้า
18 ปีสามารถลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกยูโรปาลีกได้หลังเดือนมกราคมหากเทนฮากเลือกติดทีมสำหรับโคเน่ย้ายเข้าร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาจากกีดาร์ในมาลีด้วยค่าตัว
ปี และ หาก สำหรับ มา
1 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาเลือกสวมหมายเลข
เขา
42 เหมือนกับปอป็อกบ้าสมัยที่ยังเป็นดาวรุ่งเทนฮากอาจจะต้องปวดหัวกับการเลือกผู้เล่นในแดนกลางเนื่องจากบรูโน่
เหมือน ส เท
เฟอร์นันเดสติดโทษแบนโดนใบแดงในเกมที่เสมอกับ FC ปอร์โต้ 3-3 ขณะเดียวกันบี้ไมนูเมสันเมาส์โทบี้โคลิเยอร์และแดนกอต่างก็ได้รับบาดเจ็บกันทั้งหมดสื่อผู้ดีค่าป๋าไม่เข้าชมเกมผี
3 คอบ เม ตา
2 นัดติดเป็นที่คาดการณ์ว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันไม่เข้าชมเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนัดที่
เป็น เซอร์ จะ แมน
2 ติดต่อภายหลังจากสัญญาของเขาในฐานะทูตสโมสรถูกยุติลงตำนานผู้จัดการทีมได้รับแจ้งการยกเลิกสัญญาการเป็นทูตสโมสรของเขาที่สิ้นสุดลงในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการลดค่าใช้จ่ายของเซอร์จิมแรดคลิฟรวมไปถึงการยกเลิกธรรมเนียมการเข้าเยี่ยมห้องแต่งตัวนักเตะซึ่งพวกเขาได้รับแจ้งว่าให้หลีกเลี่ยงการเข้าพบนักเตะภายหลังจบเกมเฟอร์กูสันไม่ได้เข้าชมเกมนัดล่าสุดโดยเลือกเดินทางไปชมเกมระหว่างคู่เซลติกกับอาเบอร์ดีนแทนรายงานระบุว่า
พัน ถูก ตำ การ ของ ใน ซึ่ง ของ การ เตะ ให้ เตะ เฟอร์ ไม่ ราย เฟอร์กูสัน
จะไม่เดินทางไปชมเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเฟเนบาเช่ด้วยเช่นกันโดยอดีตกุนซือรายนี้ไม่เดินทางร่วมกับสโมสรไปที่ตุรกีซึ่งโคเซ่
ที่ ด้วย จะ ไป ซึ่ง
มูรินโญ่อดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอให้การต้อนรับอยู่อย่างไรก็ตามเดลี่เมลรายงานว่าการที่เฟอร์กูสันไม่ได้เดินทางไปเข้าชมไม่ได้ส่งผลเสียแต่อย่างใดต่อสโมสรและไม่ใช่เรื่องแปลกที่อดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพลาดเกมเยือน
อยู่ ตาม ไม่ และ แม
มีรายงานเผยว่าอดีตผู้จัดการทีมรายนี้ไม่ได้เดินทางไปที่ปอร์โตเพื่อชมเกมในศึกยูโรปาลีกเมื่อต้นเดือนนี้ด้วยเช่นกันนอกจากนี้เฟอร์กูสันยังเข้าชมเกมเยือนของสโมสรในพรีเมียร์ลีกเพียงนัดเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ซึ่งก็คือเกมที่วิลล่าปาร์คนั่นเองลือซาบี้เป็นตัวเลือกหากปลดเทนฮากซาบี้
ไม่ เมื่อ นอก ซึ่ง โผ ซา
เอเนนเดสกลายมาเป็นตัวเลือกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจดึงมาร่วมทีมหากตัดสินใจปลดอิริกเทนฮากพ้นจากตำแหน่งเดลี่เมลรายงานว่าคนกลางติดต่อหาซาบี้ไป2รอบแล้วตลอดช่วงไม่กี่เดือนหลังที่ผ่านมาตัวแทน4คนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นำโดยโอมาบาลาดาก็ออกเดินทางไปบาร์เซโลนาวันพฤหัสบดีที่แล้วโดยแหล่งข่าวของสโมสรระบุว่าเป็นเพราะมีการพูดคุยกับเซอร์จิมแรดคลิฟที่แดนกระทิงดุกระนั้นสาเหตุที่แรดคลิฟไปอยู่ที่สเปนก็เพื่อให้กำลังใจทีมเรือใบของอินีออสที่กำลังแข่งขันกับนิวซีแลนด์เพื่อแชมป์อเมริกาครับอย่างไรก็ตามนั่นยังเป็นการเติมเชื้อไฟข่าวว่าซาบี้
เด ตลอด ตัว โดย ระ กับ ที่ ทีม ที่ ให้
เอร์นันเดสกลายมาเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่มีลุ้นหากอิริกเทนฮากต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งรุดฟานนิสเตอร์ลอยผู้ช่วยของเทนฮากถูกมองไว้เป็นคนที่จะมาทดแทนในระยะสั้นมากกว่านอกจากนี้ซาบี้ยังแสดงตัวชัดเจนว่าไม่อยากคุมทีมในสเปนอีกทั้งนี้แหล่งข่าวของสโมสรยืนยันว่าเทนฮากยังคงเป็นกุนซือของทีมและพวกเขาไม่มีแผนเปลี่ยนตัวโค้ชซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างเตรียมทีมเจอกับเฟเนบาเช่ในศึกยูโรปาลีกกุนซือชาวดัตช์พบกับการออกสตาร์ทอันยากลำบากในซีซั่นนี้หลังเขารอดจากการโดนปลดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาท่ามกลางข่าวที่อินีออสพูดคุยกับโค้ชหลายคนหนึ่งในนั้นก็มีโทมัสทูเคิลที่เคยตกเป็นข่าวก่อนได้รับเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษและก็มีในรายของแกเรต
กลาย ที่ นอก ทั้ง เทน
เซาเกตซึ่งเจ้าตัวขอพักเป็นเวลา1ปีนอกเหนือจากซาบี้ เอร์นันเดสก็ยังมีรูเบน อาโมริมและเอดินเตอร์ซิที่อาจจะมีลุ้นแต่ในรายของอาโมริมนั้นก็เป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกันอีริกเทนฮากพบทางสว่างสถิติชี้ผีไร้พ่ายหากมีหนึ่งแข้งลงตัวจริงอีริกเทนฮากนายใหญ่ทัพปีศาจแดงได้รับข้อมูลสำคัญจากสื่อชี้ให้เห็นว่าปีศาจแดงไม่แพ้ใครเลยหากส่งราสมุสฮอยลุนลงสตาร์ทเป็น 11 คนแรกสำหรับเกมชนะผึ้งน้อยเจ้าบ้านส่งฮอยลุนลงเล่นเป็นตัวจริงจนทำประตูชัยให้ทีมได้สำเร็จเผยสถิติเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนเฟเนบาเช่ในเกมยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีนี้ซีซั่นนี้หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งสตาร์วัย 11 ปีลงเล่นเป็นตัวจริง
ลง
พวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยในทุกรายการเดอะซันกล่าวเสริมว่าฮอยลุนเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในช่วงปรีซีซั่นได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้ทัพปีศาจแดงรวม
ใน ซึ่ง ใน
3 นัดและยิงได้ 2 ประตู แม้จะอยู่ในสนามไม่ครบ 90 นาทีก็ตาม ถึงตอนนี้อดีตหัวหอกทีมอัตตาลันตาลงเล่นเป็นตัวจริงให้ทัพปีศาจแดงมาแล้ว
อดีต มา
3 นัดติดต่อกัน และทำประตูแรกในซีซั่นนี้ได้ในเกมยูโรปาที่บุกไปเสมอกับ
ได้ ลี
FC ปอร์โต้ 3-3 และลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกที่เสมอกับแอสตันวิลล่า 0-0 ที่วิลล่าพาร์คก่อนกดได้อีกเม็ดในเกมล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดขณะเดียวกันซันเสริมด้วยว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีฮอยลุนอยู่ในทีม
เดอะ
พวกเขาจะมีโอกาสยิงประตูเฉลี่ยต่อเกม
ตู
20.6 ครั้ง
ตรงข้ามกับ 8 เกมแรก
ที่ฮอยลุนได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
ไม่
ซึ่งปีศาจแดงมีโอกาสยิงประตูเฉลี่ยต่อเกมตกลงเหลือ 15.5 ครั้งเท่านั้นเอง นอกจากนี้ฮอยลุนประตูได้เฉลี่ยนัดละ
ทำ
0.73 ประตูสำหรับทุกรายการ
ส
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดในบรรดากองหน้าของทีม ซีซั่นนี้ฮอยลุนทำได้ 1 ประตู เท่ากับมาคัสแรดฟอร์ด จัวซัวเซอร์ซี และอามัดดิยาโล แม้เขาจะมีเวลาลงเล่นน้อยกว่า 50% ก็ตาม